โอ้โหมาแล้วมาแล้ว อุ้ยมาแบบเร็ว โอ้ ว้าวน่ากินมากๆเลย อ่าขอบคุณค่ะโอ้
จะมีเหมือน
อ๋อ
เออน่าสนุกนะเนี่ยมามีดูหนูก็ดูน่าสนุก
<laughs>
หนูดีมาแล้วจ้า
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์วิทย์นะครับศูนย์วิทยาศาสตร์อุบล วันนี้ป๊าป๊าพาหนูดีมาเล่นกับน้องไอติมนะกับป๊าป๊า ของน้องไอติม ในนี้พี่เขามีจัดงานด้วย ทีนี้ก็เลยมางานโอ้เขียนชื่อด้วยเหรอ <laughs> โอเค วัดอุณหภูมิหรือยัง ไหนดูไอติมเขียนชื่อดิ อ่าเขียนชื่อสัก อ่า เขียนเลย โอ้ อ่าเฮ้ย หนูก็อยากกินเหรอหนูจะเขียนได้หรือเปล่าถ้าเขียนไม่ได้เขาไม่ให้กินนะบอกก่อน ดูพี่ดีทำสายไหมดูสิ เฮ้ยไหนเอ้ยเก่งจังเลย แต่ป้าเห็นแวบๆมาถ่ายไม่ทัน อืม
เอาไหมถุงขาวเอาไหม
อ่า นี่ป้าป้าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกกันเนี่ยโอ้โหมาแล้วมาแล้ว อุ้ยมาแบบเร็ว โอ้
อ่า
อ๋อ
อย่างนี้ถนัดไอติมทำอย่างนี้นะลูกนะ
เครื่องยังใหม่มากๆเลยอ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อ่า
หมุนอย่างนี้เล ยหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลยลูก
อ่า
อ่า
อ่าเดี๋ยวให้เตยทำก่อน ฟึบฟึบโอ้โห โอ้โห อ้าวได้แล้ว อ่าน้องนายน้องนาย
อ่าสู้สู้สู้เหมือนกัน
อ่าเร็วๆอ่า
เอาหมุนหมุนหมุน หมุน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 เลยหมุนเลยหมุนเลยเก่งมากเลย
อันนี้งานอะไรเหรอครับ
กิจกรรมครอบครัวสัมพันธ์ค่ะ
อ๋อจัดวันนี้เลยเหรอครับหรือของพรุ่งนี้
เริ่มจัดตั้งแต่วันจันทร์แล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อวันนี้วันสุดท้าย ดีนะมาทัน
อยากได้แบบ
อ่ะพี่ดีทำอีกรอบนึง หมุนหมุนหมุนเร็ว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  เอ้ยมามีเซียนแล้ว
จะดาวเครื่องแล้วก็ไป
อ่ามีก็ไออันนี้มี
นะคะยาวไปจนถึง
มีไอติมแท่งด้วยนะครับ
ยี่สิบนาฬิกาจุดสามศูนย์นนะคะท่านไหนนะคะที่ผ่านไปผ่านมานะคะได้ยินเสียงนี้
อ๋อมีไอติมแท่งด้วย ว้าวน่ากินมากๆเลย อ่า ขอบคุณค่ะ
ได้ยินเสียงนี้นะคะ อ่ะก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราก่อนนะคะท่านอยากได้น้ำล้างออกนะคะเราก็มีบริการอุปกรณ์ทุกอย่างให้ท่านนะคะพร้อมแค่ท่านเข้ามาร่วมกิจกรรม
อ๋อ ไอติมไอติม ว้า ว ของเตยสีเขียว น่ากินมากเลยอ่าน้อง
ทำเองนะคะแล้วนำกลับไปใช้ที่โรงเรียนก็ได้นะคะเชิญชวนนะคะผู้ปกครองขาพาบุตรหลานของท่านเข้าร่วมมีทั้งงาน
ว้าว อ้าวอ้าวอ้าวขุนเขา
ท่านอยากได้ทานไอติมหลอดนะคะ
ขุนเขาเอาไหมลูกสวัสดีครับก่อนนะ
อยาก
ขอบขอบคุณครับก่อนครับอ้าวโอเคเก่งมาก
เข้าสายไหม หรืออยากทำเจลแอลกอฮอล์นะคะก็ยินดี
มามามา
ทุกท่านที่จะเข้าร่วมกิจกรรมบอกเลยวันนี้โอกาสดี
หน้าตามุ่งมั่นมากเวลาจะเอาของกิน
เยอะก็ได้นะคะนะคะมีพี่คอยดูแลอยู่แล้ว
อืม โอ้โหจริงจังมากเวลากินโอ้โห
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะทำยากนะคะทุกๆกิจกรรมนะคะมีพี่ๆจากศูนย์วิทยาศาสตร์นะคะท่านจากอุบลราชธานีคอยกำกับดูแลอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น
เตยชอบสีเขียวอะคะ อ๋อสีเขียวใบเตย อ๋อ อือหือ ไม่มีไว้ส่งเลย
ไม่ต้องกลัวเลยว่ากิจกรรมนี้จะทำได้ไหมนะคะเชิญชวนทุกไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าเรามีพี่ที่ดูแลประจำฐานอยู่แล้วพาน้องๆช่วยทำอ่านอกจากสายไหมแล้ว
โอ้โห อร่อยมาก อร่อยไหม อร่อย
อร่อยไหมครับ
ไอติมหลอดแล้วเรามีอะไรอีกนะคะเรายังมีบริการทำเจลแอลกอฮอล์เออท่านไหนอยากรู้ว่าการทำเจ
ไหนแบ่งมาป้ากินหน่อยคำหนึ่ง
อันนี้เขาใส่ไม่ใส่น้ำนะเขาใส่
ลแอลกอฮอล์นะคะเป็นอย่างไรนะคะ
อืมอร่อยอ่ะ
อยากทำแล้วนำกลับไปใช้ที่บ้านนะคะเราก็มีบริการอุปกรณ์ต่างๆนะคะพร้อมที่
อืม อืม
Sorry ass D J.
ไอเขาบอกว่าตรงนั้นน่ะ
และหนักสกาว เราก็มีบริการหนังสือที่เยอะแยะ
มีไดโนเสาร์อ่ะ
ให้ทุกท่านได้ใช้
ทะลุออกมาจากจออ่ะ
ตรงนี้มุมน่ารักของเรานะคะในการอ่านหนังสือ
จะไปดูไหมอ่ะ เฮ้ยไปดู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 สิ
นั่นเองนะคะกิจกรรมใน
<laughs> ถึงกับร้องวายเลยเหรอ มันเป็นยังไงอ่ะพี่ดี อ๋อ
ลุกขึ้นยืนก็ได้นะเดี๋ยวมันหกล้มลุกขึ้นยืนก็ได้เอาลุกขึ้นยืนเอาลุกขึ้นยืน
ยืนได้ลูกยืนได้ยืนได้อ่า อยู่นี่ป้าอยู่นี่ หนูเห็นอะไรหนูเห็นอะไรบอกป้าหน่อย เอ้า
ดูจอดิดูจอ
ไม่ต้องดูในนี้ต้องดูในนี้
ต้องดูจอต้องดูจอ เหมือนจริงไหมคะ อ่า
หนูเห็นเป็นอะไรลูกเป็นน้ำแข็งป่ะ
ตัวมองดูรอบๆตัว
ใช่ไหมเป็นทานน้ำแข็งใช่ไหม
หนูกลายเป็นหมี
เอาเป็นไงเป็นหมีเหรอเออจริงด้วย อ๋อ หนูเห็นเป็นแบบเป็น ภูเขาน้ำแข็ง
ด้วย
อ๋อเพนกวิน
เหมือนจริงไหม
เพนกวินหรือกระต่ายกระต่าย
อ่า อยากได้สีอะไรคะ โอ้
โอ้ก็มาแล้วก็
เป็นน้อง
โอ้
จะมีเหมือนจริงนะเนี่ยผีเสื้อจะมีเหรอ
อ๋อ
เออน่าสนุกนะเนี่ยมามีดูหนูก็ดูน่าสนุก ค่ะ อ๋อ
<laughs> จะถอยไปไหนจะถอย <laughs> จะถอยไปไหน ถอดแล้วก็วางไม่ได้เลยเหรอครับ อ่ะพี่ดีไปวางไว้ตรงนี้
น้องนายดูไหมอ่ะน้องนายไหม
อ่ะน้องนายน้องนายใส่ เป็นยังไง
เห็นไหมเห็นไหม ถ้าจะถอดบอกมีนะ
<laughs>
เห็นเป้า เห็นกระต่ายไหม เห็นรับผิดไหม เห็นอะไรบ้างลูกทำไมไม่ตอบ
เห็นกระต่ายไหม เห็นยานอวกาศไหม
เฮ้ยอย่าเปิดดิอย่าเปิด
<laughs> เฮ้ยเท่อะเท่มากเลย อ๋อชอบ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  <laughs> เขางงว่าอะไร
สีดีกว่าไหม เรียนเด็กนะคะ
เสร็จจาก VR เสร็จจากดู VR ก็มาระบายสีต่อเลย โอ้ ไหนดูฝีมือระบายสีพี่ดีหน่อย โอ้สวยงาม นี่ของพี่ดูดี มีอีกอีกนิดเดียวก็จะครบสิบสองสีแล้วของพี่หนูดี นี่คนนี้เลยสิบสองสีไปแล้ว
ยาป้าของหนูสวยไหม
ของหนูสวยไหมหรอ สวยครับ
เขาก็สวยเสร็จแล้วเหรอ
โอ้โห งงมากเลย
ป๊าป๊าไม่ต้องระบายแบบนี้ได้ไหม
ใช่ งงเลยว่าน้องนายระบายได้ไงสวยขนาดนี้
ทำไมมีสะกิดแล้วก็
อ๋อ สวยมาก สวยมาก สีสันสวยงามมาก ไหนไหนดูของพี่หนูดีสิ โอ้ สีสันสดใส
ไอติมรู้ไหมว่านี่ฟ้านะ
สวยงาม
มาด้วยก็สามารถมาลงชื่อได้
เดี๋ยว อันนี้ใครระบาย
ขนม
ไอติม
อันนี้ไอติมระบายเหรอ
ต่างๆบรรยากาศหวานๆ
อุ้ยทำไมสวย
อ่า
โอ้ยเลือกสีสวย
พอจิมก็ถ่ายคลิป
เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
เออ
ว้ายไอติมมาดู
ย้ำว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
เฮ้ย ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
เอามือจิ้มเอามือจิ้มเอามือจิ้มตรงนี้ เอามือจิ้มตรงนี้อ่า เอามือจิ้มเลยค่ะเอามือจิ้มเลย
จิ้มเลยค่ะจิ้มจอเลย
จิ้ม
เอาบินไปแล้ว
อ่ะจิ้ม
เฮ้ยดูดูดูของเรา
นะพี่ดี พี่ดี พี่ดี ผีเสื้อหนูมาแล้วลูก อ่า นี่ผีเสื้อของพี่ดีนะ
จิ้มอีกจิ้มอีกจิ้ม
อ่า ที่พี่ดีระบายเมื่อกี้ <laughs> อะไร ดีใจอะไร ดีใจอะไร เราดีใจอะไร อ่า มันจะออกมาได้ไหมเนี่ย
ท่านอาจจะมาพร้อมบุตรหลานนะคะ
ทำไมหนูระบายสีเดียวกันทั้งหมดเลยลูก
หรือว่าจะมาเดี่ยวๆนะคะก็เชิญชวนร่วมกิจกรรมกับเราก่อนนะคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้ชื่อว่ากิจกรรมพ่อแม่ลูกฉุกคิดสร้างสรรค์กิจกรรมวิทย์นะคะ
อ่า งงเลยคอมพิวเตอร์งงเลย
กิจกรรมนี้เรามีให้ท่านได้เลือกดูเลือกชมนะคะ หลากหลายกิจกรรมมากเลยไอติมหลอดนะคะ
เอ้ย เอ้ย เป็นออกมาเป็นตัวเลย
ให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าการไอติมหลอดเป็นยังไงและเด็กๆสามารถนำไอติมหลอดนะคะ
เอ้ย
ที่ตนเองทานนะคะกลับมาทานได้นะคะ
อ๋อ มีไข่ด้วย
สามารถทานได้ไม่อั้นเลยนะคะ
เออ สวยเหมือนกันแฮะ
เลือกกิจกรรมเลือกกิจกรรมเลือกทานได้นะคะ
<laughs>
หรือนะคะเด็กๆอยากจะทำเจลแอลกอฮอล์ ที่ผ่านมานะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายเลยนะคะเชิญชวนนะคะท่านไหนที่อยากทำเจลแอลกอฮอล์กลับไปเองมาเดี่ยวๆเราก็ไม่ว่านะคะเชิญชวน
นี่อันนี้ที่นี่มีสอนทำเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้เด็กๆทำเจลแอลกอฮอล์กันอยู่นะ
ทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมาที่ได้ยินเสียงนี้เข้ามานะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราและมาทำกิจกรรมต่างๆกับเราก่อนนะคะมาแป๊บเดียวก็ได้อยากรู้ว่าเอ๊ะ
นี่ ก็จะมี เจลนะครับ อ่า มีน้ำแตงกวา มีว่านหางจระเข้ แล้วก็มีแอลกอฮอล์
ที่เสียงที่ขนาดนี้มาจากไหนเขาทำอะไรกันนะคะ
อ่า เด็กๆก็จะเอาส่วนผสมลงไปแล้วก็คน
เชิญชวนนะคะให้มาร่วมกิจกรรมกับเราก่อนนะคะท่านอาจจะมาทำสายไหมไปให้บุตรหลานที่บ้านนะคะหรือว่ามาทำเจลแอลกอฮอล์
ว้าว ได้เจลแอลกอฮอล์แล้ว
ไปใช้ที่โรงเรียนได้ อยากทำแบบดอกไม้
ว้าว
สามขวด
เป็นไงบ้างคะ
จะทำสามขวดเลย
เหรอ
ทำหนึ่งขวด
มันเหมือนที่เราซื้อใช้ไหม ลองล้างหรือยัง เป็นยังไง เหนียวไหม
เหนียวอ่ะ
<laughs> ตลกแล้ว ตลกแล้ว
จริง
อ่ะ ลองดูซิ ลองดูซิ ไหนลองล้างมือดูซิพี่ดี เอาเขย่าเขย่าด้วย
เออ
หอมไหม อ่า เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ยวันนี้ทำอะไรบ้างเอ่ย โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย สนุกมากเลยนะ นี่มีไอติมกินด้วย โอ้โห เอาเป็นว่าคลิปนี้พี่หนูดีกับน้องนายกับคุณเขาต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่หนูดีไว้ด้วยนะ รอดูว่าพี่หนูดีจะมีกิจกรรมอะไรสนุกสนุกพาไปดูอีก พาไปทำอีกใช่ไหม โอเค งั้นคลิปนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนูดีทำคลิปต่อไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe ให้น้องหนูดีด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย